ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Modification ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับโลกของยนตรกรรมที่ไม่เคยหยุดพัฒนา วันนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังสร้างความฮือฮาและถูกจับตามองอย่างมากในตลาดโลก รถคันนี้คือ สองพันยี่สิบหก Aion UT รถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ผสานดีไซน์ล้ำสมัยเข้ากับเทคโนโลยีอนาคตได้อย่างลงตัว Aion UT สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสปอร์ต ความล้ำและความสะดวกสบายในทุกเส้นทางเส้นสายตัวถังถูกออกแบบอย่างโฉบเฉี่ยว ทันสมัยไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เรียวยาวให้ความรู้สึกคมกริบ พร้อมล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกการขับขี่ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเส้นยาวเต็มความกว้าง เสริมความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ห้องโดยสารภายในของ Aion UT เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งแบบ Zero Gravity รองรับสรีระผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี มาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งฟังก์ชันการทำงานและความบันเทิง ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี และอัปเดตแบบ โอ ที เอ ได้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีจอเสริมสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Aion UT มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้แพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ สี่จุดห้า วินาที มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อย แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบอัจฉริยะที่ช่วยให้รถควบคุมได้มั่นใจในทุกสภาพถนน สิ่งที่ทำให้ Aion UT น่าสนใจยิ่งขึ้นคือแบตเตอรี่เทคโนโลยีใหม่ที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จไฟจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาที นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี วี สอง แอล ที่สามารถใช้รถเป็นแหล่งพลังงานสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้อีกด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัย Aion UT จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติระดับ แอล สาม ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ LiDAR กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนล่วงหน้า และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้ Aion UT เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในตลาด Aion UT สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ต ความสะดวกสบาย และความหรูหราในเวลาเดียวกันสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่องและพร้อมสำหรับอนาคต Aion UT คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว สองพันยี่สิบหก Aion UT หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Car Modification เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ที่เราจะนำมาฝากกันอีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ